สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบหินเกล็ดกับพรมนะครับ อันไหนดีอันไหนด้อยกว่ากัน เราต้องซื้อปริมาณเท่าไหร่ถึงจะพอในพื้นที่ของเรา และประโยชน์ที่ได้ของทั้งสองอย่างนี้มันคืออะไรไปดูกันครับ ผมจะให้ท่านดูพรมที่ผมใช้มาเป็นเวลาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้ได้ดี ไม่มีรอยเสียหายอะไรนะฮะ และดูสภาพแล้วก็คิดว่าน่าจะยังใช้ได้อีกนาน เดี๋ยวผมจะเปิดข้างล่างให้ดูนะครับ ท่านดูสภาพมันนะครับ ผ่านไป 2 ปีแล้วมันก็ยังดูใหม่อยู่เลย เมื่อเราปูลงไปแล้วเนี่ย แสงมันจะผ่านถึงดินไม่ได้นะครับ ต้นไม้ข้างล่างหรือหญ้าจะไม่งอกขึ้นมานะฮะ เราจะประหยัดเวลาในการถางหญ้าไปเยอะมาก ฉะนั้นเราเอาเงินที่จ้างเขา 4-5 ครั้งนะครับ มาซื้อพรมเนี่ยคุ้มกว่ามาก เพราะเราใช้ได้หลายปีเลยนะครับ แต่ด้านบนมันดำเพราะตะไคร่น้ำ แต่ตะไคร่น้ำเหล่านี้มีประโยชน์มากนะครับจากที่ท่านเห็นเป็นตะไคร่ดำๆแบบนี้นะครับ พอระยะเวลาผ่านไปมันจะฟูเป็นมอสได้นะฮะ แล้วเราสามารถเก็บมันไปตากให้แห้ง เก็บเอาไว้ใช้เป็นวัสดุเพาะต้นกล้าได้อย่างดีเลยนะครับ อย่างที่พีชมอสทำได้ ไอตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ ผมมีคลิปให้ท่านดูอยู่แล้วนะครับ ข้อดีข้อต่อไปคือเราสามารถเดินในขณะที่ฝนตกๆโดยที่ดินไม่ติดรองเท้าเราเลยนะฮะ ซึ่งมันจะต่างจากสวนผักที่เราไม่ได้ปูพรมดินแฉะหน่อย แทบจะเดินลงสวนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญมันไม่ใช่แค่เรื่องของถางหญ้าหรือไม่ต้องเละนะครับ แต่เมื่อท่านปูพรมเท่ากับสวนท่านเนี่ยสะอาด ไม่รกไม่เป็นแหล่งขยายพันธุ์ของพวกหอยทาก พวกกิ้งกือพวกสัตว์ต่างๆที่มาทำลายผักเราเนี่ยนะฮะ มันก็ จะทยอยหายไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะฮะสำหรับสวนผัก ปลูกแล้วเราควรต้องได้กิน ไม่ใช่ปลูกแล้วเราให้หอยกินหมดนะครับ คราวนี้มาดูข้อเสียของพรมกันบ้างนะฮะ มันไม่ถึงกับข้อเสียนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นข้อด้อยมากกว่านะครับ ก็คือพอมันเป็นตะไคร่แล้วเนี่ยมันจะลื่น เราต้องระวังโดยการสวมรองเท้าที่พื้นมันเป็นคล้ายๆกับบูทยางนะครับ ไม่ลื่นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อด้อยของพรมนะครับ ถ้าท่านปูในสวนที่โล่งมีลมแรงนะฮะ โอกาสที่มันจะปลิวเปิดขึ้นมาเนี่ยได้ง่าย ท่านต้องทำเป็นสมอบกกดไว้มันก็จะไม่ปลิวแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสวนเล็กๆอย่างผมเนี่ย ผมไม่ต้องใช้สมอบกก็ได้ เราแค่ฉีดน้ำแล้วมันได้ความชื้นอยู่เนี่ยมันก็หนักแล้วนะครับ มันจะไม่ปลิวง่ายๆ แล้วก็พื้นที่ของผมเนี่ยรอบๆมันเป็นพื้นที่ปิด ไม่มีลมแรงขนาดที่จะทำให้มันเปิดขึ้นมาได้นะครับ และข้อด้อยตัวสุดท้ายของพรมนะครับ ก็คือราคานะฮะ มันจะตกตารางเมตรหนึ่งประมาณ 35-40 บาท แต่มีในช่วงเมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อตกตารางเมตรละแค่ 20 บาท แต่ตอนนี้นะฮะคือตารางเมตรละ 40 บาทเราก็แทบจะหาซื้อไม่ได้นะเพราะตั้งแต่เรามีปัญหาเรื่องโรคโควิดกันนะครับ งานแสดงสินค้าต่างๆ มันแทบจะไม่มี คราวนี้พรมมือสองมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่หายากไปด้วยนะครับ คราวนี้มาดูหินเกล็ดกันบ้างนะครับ เอาส่วนดีก่อนเลย แค่ท่านโทรไปที่ร้านวัสดุใกล้บ้านท่าน เขาก็มาส่งให้ท่านถึงบ้านได้เลยนะครับ บางที่ก็1คิวเขาอาจจะมาส่ง บางที่ต้อง2คิวเขาก็จะมาส่ง มันหาง่ายสะดวกมันไม่เหมือนพรมนะครับพรมจะหายากหน่อย ข้อดีต่อไปของหินเกล็ดนะครับ คือมันสามารถปิดไม่ให้หญ้าขึ้นได้เหมือนพรมเลย บริเวณบ้านหรือสวนของท่านจะไม่รกสะอาดไม่แฉะนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้นไม้จะไม่ขึ้นเลย 100% นะครับ แต่นานๆจะเห็นต้นไม้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เราก็จัดการมันง่ายมากๆ แค่แทงลงไปเรา รากมันก็ขาดแล้วนะครับ แล้วก็หินเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ หินเราก็ไม่ได้กระจายหญ้ากองเนี้ยผมเว้นไว้ถ่ายคลิปให้ท่านดูนะครับ แต่จริงๆแล้วในส่วนอื่นเนี่ยคือพอเราเดินเจอเห็นหน่อย เราก็ดึง มันง่ายนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มทยอยหายเริ่มตายไปเรื่อยๆนะครับ ผมให้ท่านดูหน้าบ้านผมนะครับ ฝั่งนี้ผมทำมาเป็นเวลาประมาณ 3 เดือนมาแล้วนะครับ ก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีหญ้า แต่มันจะมีหญ้าขึ้นตามรอยแตกของปูนบ้างนะฮะ นี่ผมให้ดูฝั่งนี้นะครับ ที่ผมยังไม่มีเวลาทำเห็นไหมฮะความแตกต่าง มานั่งถอนก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เต็มไปหมด แต่พอเราลงหินไว้แล้วมันไม่งอกนะครับ มันไม่มีขึ้นเลย แต่หินเกล็ดนะฮะที่ท่านจะลงเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้ามันขึ้นเลยเนี่ย คือท่านต้องใส่ความหนาที่ 5 เซนในพื้นที่ร่มโดนแสงแดดน้อยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยใต้ต้นมะม่วงอย่างของผมเนี่ยนะครับ ท่านโรยลงไปแค่ความหนา 5 เซนก็พอสำหรับพื้นที่ที่มีแสงแดด พื้นที่ลานกว้างๆหน้าบ้านเรานะครับ ท่านลง 7 เซนได้นะครับ เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นเลย เป็นพื้นที่ที่เราใช้สำหรับการเดินทำกิจกรรมทั่วไปนะครับ แต่ถ้าท่านต้องการที่จะเป็นตำแหน่งที่เราถอยรถเข้าออกอย่างของผมเนี่ยนะฮะ เราควรจะใส่ไว้ในที่ความหนา 10 เซนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ลงหนาๆนะครับ พอช่วงหน้าฝนเยอะๆ เราถอยรถลงไปเนี่ย หินมันจะไปกดดินให้ปลิ้นขึ้นมา อันนั้นคือถ้าเราใส่ที่ความหนาแค่ 5 เซนหรือ 7 เซน แต่ถ้าเกิดว่าท่านใส่ความหนาอยู่ที่ประมาณ 10 เซน ท่านถอยรถอย่างของผมเนี่ยได้เลยนะครับ พอน้ำหนักล้อมันมากระทำบนหินเนี่ย หินมันจะช่วยกระจายแรงจากล้อให้มันกว้างออกไป มันจะไม่ยุบเท่าหน้าล้อ ข้อดีเรื่องต่อไปของหินนะครับ คือถ้าเราต้องการใช้พื้นที่ปลูกต้นไม้ หรือขุดหลุมทำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็แค่แหวกหินขึ้นมากองไว้นะครับ และเราสามารถเอาไปใช้ต่อได้ตลอด หินยังสะอาดเหมือนเดิม แต่มันจะต่างกับหินคลุกนะครับ หินคลุกถ้าท่านถมลงไปแล้วนะฮะมันจะจับตัวกันแน่นมาก ถ้าจะเปลี่ยนพื้นที่ไปใช้ทำอย่างอื่นเนี่ยจะต้องขุดออกซึ่งยากมากนะครับ และหินคลุกก็มีโอกาสที่หญ้าจะงอกได้ง่ายกว่าหินเกล็ดมาก ที่สำคัญเมื่อเราลงหินเกล็ดในสวนของเราแล้วนะ แหล่งขยายพันธุ์ของศัตรูผักต่างๆ พวกหอยทากกิ้งกือต่างๆเนี่ย มันจะลดน้อยลงไปเยอะนะ การป้องกันศัตรูของผักเราก็จะง่ายขึ้นมาก กลางคืนก็เดินได้ไม่ต้องกลัวสัตว์มีพิษนะฮะ คราวนี้เรามาเปรียบเทียบราคานะครับ ราคาของพรมใน 1 ตารางเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 35-40 บาท แต่เราซื้อมาใน 1 ตารางเมตร มันไม่ได้ทั้งหมด 1 ตารางเมตร เวลาเราวางจริงๆ มันก็จะต้องเหลื่อมกันอยู่นะครับ แต่เรามาดูหินเกล็ด 1 คิวกันบ้างนะครับ หินเกล็ด 1 คิว ราคาประมาณ 450 บาท ถ้าเราลงความหนา 10 เซนใน 1 คิวเนี่ย เราจะได้ประมาณ 10 ตารางเมตร ตกตารางเมตรละ 45 บาท อันนี้ผมพูดถึงท่านไปซื้อหินมาแล้วเขาขายมา 1 คิวเต็มนะครับ แต่บางที่อาจจะมีหย่อน ราคาของหินเกล็ดแพงกว่าราคาของพรมนะครับ แต่ถึงหินเกล็ดจะแพงกว่าอยู่หน่อยหนึ่ง แต่เราได้หินเกล็ดที่ความหนา 10 เซน หนามากนะฮะ แล้วก็เราจะใช้ได้ไปตลอดนะครับ หินเกล็ด 1 คิว เหมือนกัน ถ้าผมถมแค่ 7 เซน ใน 1 คิว เราจะได้ประมาณ 14 ตารางเมตรกว่าๆ ใน 1 ตารางเมตรเนี่ยจะตกอยู่ที่ราคาประมาณ 31 บาท 50 31 บาท 50 เริ่มถูกกว่าพรมลงมาเยอะแล้วนะครับ เพราะพรมในส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ที่ 40 นี่แหละนะ คราวนี้มันถูกลงมาหลายบาทแล้วนะครับ แต่เราได้ความหนาอยู่ที่ 7 เซนเลย ซึ่งหญ้าไม่ขึ้นแล้ว เดินทำอะไรต่ออะไรก็สบายๆ แต่ถ้าบางท่านบอกว่า 7 เซนยังหนาไป อยากจะเรามีเวลาดูแล เราเอาแค่บางลงมาหน่อย ท่านถมแค่ 5 เซนพอ 5 เซนเนี่ยมันได้เท่ากับ 20 ตารางเมตร ใน 1 คิวได้ 20 ตารางเมตรนะครับ ใน 1 ตารางเมตร ราคาอยู่ที่ 22 บาท 50 เอง ตอนนี้ราคาของตัวนี้ ต่างกันมากแล้วนะครับ หินเกล็ดจะอยู่กับเราตลอดไป แต่พรมเรายังไม่รู้นะครับ ว่ามันจะอยู่ได้ถึง 7 ปีหรือ 10 ปีมันจะเปื่อย ผมสมมุติว่าท่านมีพื้นที่กว้าง 5 เมตร ยาว 7 เมตร 5 7 35 ตารางเมตร ท่านต้องการใช้ 35 ตารางเมตร แล้วท่านต้องการถมแค่ 5 เซน ใน 1 คิวเนี่ยท่านซื้อมาคิวหนึ่งท่านได้ถึง 20 ตารางเมตรไปแล้ว ท่านต้องการใช้แค่ 35 แต่ 2 คิวเนี่ยมันใช้ได้ถึง 40 ตารางเมตร ความหนาไม่ใช่ 5 เซนด้วย มันจะเพิ่มไปอีกเป็น 6 เซน เห็นไหมครับในคิดง่ายๆแบบนี้ พอท่านได้พื้นที่ของท่านมา ท่านต้องการถมหนา 7 เซน ท่านก็มาเอาความหนาที่ผมเขียนไปให้นะครับว่าได้ 14 ตารางเมตร ท่านก็เอาพื้นที่ของท่านมาตั้งหารด้วย 14 ก็ได้ออกมาเป็นจำนวนคิวที่ท่านจะต้องสั่งเขานะครับ คิดง่ายๆแบบนี้นะครับใครมีพื้นที่เท่าไหร่ท่านคิดออกมา เอามาตั้งแล้วหารด้วยจำนวนตารางเมตรที่ผมบอก ถ้า 5 เซนก็ท่านหารด้วย 20 แค่นี้นะครับเข้าใจนะฮะ ถ้าตรงไหนท่านไม่เข้าใจท่านค่อยถามมานะครับ ฉะนั้นถ้าดูความคุ้มค่าดูความง่ายแล้วที่สำคัญคือเราหาซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ยากยุ่งยากเหมือนพรมนะครับท่านเห็นแล้วนะครับว่าการลงหินเกล็ดให้ความหนามันเหมาะสมท่านจะลดความเหนื่อยไปได้เยอะมากลดศัตรูของผักไปได้เยอะมากนี่คือหัวใจสำคัญของสวนผมนะครับที่ปลูกอันนั้นได้กินปลูกอันนี้ได้กินเพราะระบบจัดการสวนคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าท่านถูกใจผมฝากท่านช่วยกดถูกใจด้วยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ